Happier Together สุขกว่าทุกวันด้วยกันกับ True ร่วมฉลองปีใหม่ ใครๆ ก็เที่ยวญี่ปุ่นได้สบาย ด้วยบริการโรมมิ่งสุดคุ้มสำหรับลูกค้า True แบบรายเดือนและเติมเงิน รวมถึงลูกค้าที่เปิดใช้งาน TravelSim สมัครวันนี้รับเน็ตเพิ่มฟรี หก กิก รวมใช้งานได้สูงสุด สิบสอง กิก แรงเต็มสปีด นาน สิบ วัน เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษอุ่นใจตลอดการเดินทาง รับฟรี ประกันการท่องเที่ยวจาก เอฟ ดับเบิลยู ดี คุ้มครองรวม สิบ วัน พร้อมรับสิทธิพิเศษอื่น ๆ อีกเพียบ สะดวกมั่นใจใช้จ่ายผ่านแอป True Money ในร้านที่มีสัญลักษณ์ Alipay ครอบคลุมกว่า แปด ประเทศ ลูกค้า True เที่ยวญี่ปุ่นให้สนุกไม่ต้องเปลี่ยนซิม เพียงกดดอกจัน หนึ่งหนึ่งแปด ดอกจัน หนึ่งสองสามเก้าเก้า สี่เหลี่ยมโทรออก หรือสมัครผ่านแอป True iService True Money ซื้อ TravelSim ได้ที่ True Store True Shop หรือช่องทางอื่น ๆ ที่ร่วมรายการ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก